โอ้มุมนี้เอง
เนี่ย นักกีฬาขี้แมวแล้วแม่งเดินสามเก้าเดิน เขาถ่ายให้
เราถึงแล้วครับตอนนี้
ถึงไปต้องการ เอายินดี เอองั้นแหละ
ก็ไปถ่ายข้างล่างครับข้างล่างสวย
นี่ก่อนนี่ก่อนพักเหนื่อยพี่กินอะไรครับ
โอ้โห
นักกีฬาเหนื่อยเลยพี่
อ่อนจริงเลย เด็กหนุ่มสมัยนี้ นี่ผมกด รู้ไปเลยนะ
เอาไม่ต่อต่ออีกช็อต
แน่นอน
นี่ โอ้ โหเมืองในฝันเลยไหม โอ้ มันคืออะไรวะ จะกินปลาเบิร์ดครับวันนี้
ทิปทำครับวันนี้ ดื่มน้ำ เด็กอันนี้ไหมถ่ายให้มา
นี่ครับ เขาตะปูครับทุกคนเขาตะปู นักท่องเที่ยว
โอ้โหตัวสุดยอดนี่ วิ่งผมเอาไป รับรองติดถ้วยแน่
เดี๋ยวไป
I had fun.
โอ้เอาเรื่องไว้